พี่อีฟใช้รองพื้นอะไรทำไมหน้าเนียนจังอะ
อุ้ย มันไม่ใช่แค่รองพื้นดีนะ ต้องมีพื้นฐานผิวหน้าที่ดีก่อน ถ้าผิวมันปรุประไม่เรียบอย่างเงี้ย รองพื้นดีแค่ไหนอะประโคมเข้าไป มันก็ไม่เรียบปะ อยากหน้าเรียบใช่ไหม เนี่ย เอาไปใช้ค่ะ คุณจะมีใบหน้าที่เรียบเนียน แล้วเวลาลงรองพื้นอะมันจะติดทน โคตรทนเลย ต้องหาเนื้อมอยเจอไรเซอร์ที่มันแบบพอดีอะแนะนำตัวนี้ลงก่อนลงรองพื้น feel ที่ได้อะมันบางเบาก็จริงนะคะ แต่ว่ามันจะมีตัว ceramide อะไปบล็อกผิวให้ผิวมันชุ่มชื้นยาวนาน มันเหมือนเป็นตัวมอยเจอไรเซอร์ที่มันซับรองพื้นได้ดี มันก็เลยทำให้รองพื้นอะมันติดกับหน้า แค่นั้นเอง แต่ว่าใดๆ ผิวหน้าต้องเรียบ ต้องมีพื้นฐานผิวหน้าที่ดีนะคะ ลงตัวนี้ตัวนี้ผิวหน้าเรียบเลย นี่คือแอมพูเซรั่มที่ช่วยให้หน้าขาวไวมากนะคะ ไม่มีสารอันตรายแน่นอน เวลาจะหารองพื้นลง ลงตัวนี้ก่อนนะคะ ลงแบบชุ่มๆเลย พอมันแห้งเนี่ย มันก็จะเหลือตัว ceramide เนี่ย หลังจากนั้นอะ feel มันจะนุ่มนุ่มนุ่มมาก แล้วก็ลงรองพื้นเลยค่ะ ลองดูแต่งหน้าติดทนหน้าเรียบแน่นอน หน้าก็จะแบบสวยใส นะคะ แบบนี้หรือเปล่าอ่ะสวยแหละ ไม่อยากอวยตัวเองไง เดี๋ยวเขาหมั่นไส้